สำนักงานเกษตรอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมลงแขกดำนาสืบสานภูมิปัญญาชาวนาอำเภอแกดำรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของเกษตรกรค่ะ ที่บ้านหัวขัวตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนายปิตานนท์ปัญญานายอำเภอแกดำเป็นประธานในกิจกรรมลงแขกดำนาสืบสานภูมิปัญญาชาวนาอำเภอแกดำซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามจัดขึ้นโดยความร่วมมือขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและเกษตรกรชาวอำเภอแกดำเพื่อสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมและเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชนโดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการสาธิตการไถนาโดยใช้ควายการหาบกล้าลงนาการเล่นชักเกยอร์และการลงแขกดำนาโดยนายปิตานนท์ปัญญาในอำเภอแกดำพร้อมด้วยนายสุวรรณธุระแสงเกษตรอำเภอแกดำนางเด่นดวงสุบุตรดีนายกเทศมนตรีตำบลแกดำนายจิรพงษ์ทองภูบาลกำนันตำบลหัวขัวและผู้ใหญ่บ้านหัวขัวได้นำเกษตรกรลงแขกดำนาจนแล้วเสร็จซึ่งแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานทั้งนี้ประเพณีลงแขกดำนาเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานานเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันในการปักดำนาเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านการใช้แรงงานโดยที่ไม่ได้มีการว่าจ้างเป็นเงินแต่อย่างใดเมื่อร่วมกันลงแขกดำนาที่ใดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็จะไปลงแขกดำนาคนอื่นจนแล้วเสร็จทุกคนแต่ปัจจุบันพบว่าในบางพื้นที่ประเพณีลงแขกดำนาได้ลบเลือนหายไปกลายเป็นการรับจ้างดำนาแทนการลงแขกดำนาหรือมีการใช้เครื่องจักรในการดำนาแทนแรงงานคนในส่วนของการจัดกิจกรรมลงแขกดำนาสืบสานภูมิปัญญาชาวนาอำเภอแกดำในครั้งนี้นับเป็นการสืบสานภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแสดงออกถึงความสามัคคีความปรองดองและเป็นการส่งเสริมการมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันค่ะ